กาญจนบุรี ชาวบ้านขอบคุณทหารเป็นที่พึ่งของประชาชนจริงๆ ขยะชาวบ้านเดือดร้อนต้องกางมุ้งกินข้าว วันนี้กองทัพบกได้คืนพื้นที่ดังกล่าวให้กรมธนารักษ์แล้ว หลังจากนี้สถานการณ์จะดีขึ้น จากกรณีปัญหาบ่อขยะเชิงเขาทอง ตำบลแก่งเสี้ยน ล้นจนประชาชนต้องกางมุ้งกินข้าว ทางคณะกรรมาธิการพัฒนาเมือง และมีส่วนร่วมของประชาชน สภาผู้แทนราษฎร ได้ลงพื้นที่ติดตาม และเร่งหาทางแก้ไขขยะนับล้านตันอย่างเร่งด่วน โดยเมื่อวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2566 ในที่ประชุมรัฐสภา ได้สรุปให้ทางจังหวัดกลับไปสรุปการแก้ไขเร่งด่วนกลับมาประชุมอีกครั้ง ในวันที่ 22 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ล่าสุดทางคณะกรรมาธิการรับทราบจากทางนายกอบต.แก่งเสี้ยนว่า ทางฝ่ายกองทัพบกขอคืนพื้นที่กลับไปยังกรมธนารักษ์แล้ว ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่อาคารรัฐสภาผู้แทนราษฎร ห้องประชุมกรรมาธิการ N407 นายณัชชาบุญชัยอินสวัสดิ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานคร เขตบางขุนเทียน พรรคก้าวไกล และประธานคณะกรรมาธิการการพัฒนาเมือง และการมีส่วนร่วมของประชาชน สภาผู้แทนราษฎร พร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ประกอบด้วยหน่วยงานควบคุมมลพิษ กรมธนารักษ์ กรมส่งเสริมการปกครอง องค์การบริหารส่วนตำบลแก่งเสี้ยน และประชาชนที่ได้รับผลกระทบเข้าร่วมประชุมหารือ เพื่อเร่งหาทางออกกับกองขยะขนาดใหญ่ เชิงบ้านเขาทองหมู่ที่ 5 ตำบลแก่งเสี้ยน อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี เวลานี้ส่งกลิ่นเหม็นคลุ้ง เกิดแมลงวันนับล้านตัว ที่กำลังส่งผลกระทบกับสิ่งแวดล้อม ประชาชนเดือดร้อนหนักต้องกางมุ้งรับประทานอาหารกัน สำหรับการประชุมครั้งนี้ ส่วนจังหวัดกาญจนบุรีได้มี ร้อยตรีสุภมงคลบูชาเทศ รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี นายจักรกิจมหากิจวรกุล นายกอบต.แก่งเสี้ยน พร้อมรองนายก พร้อมคณะชาวบ้านที่เดือดร้อน นายณัชชาบุญชัยอินสวัสดิ์กล่าวในที่ประชุมว่าจากการที่ได้ให้ทางจังหวัดกาญจนบุรีกลับไปสรุปข้อมูลการแก้ไขเร่งด่วนมาเป็น 3 ขั้นตอน เมื่อการประชุมวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2566 นั้น วันนี้ขอทราบว่าผลการดำเนินการเป็นเช่นไร เนื่องจากปัญหาขยะเชิงเขาทองตำบลแก่งเสี้ยนแห่งนี้ได้มีการลักลอบทิ้งกันมายาวนานตั้งแต่ปี 2538 ปัจจุบันเพิ่มความทวีคูณมากยิ่งขึ้น ไม่ใช่กระทบแค่ประชาชนในพื้นที่ แต่กระทบกับสิ่งแวดล้อมในวงกว้างในอนาคต หากไม่เร่งดำเนินการ โอกาสนี้นายจักรกิจมหากิจวรกุล นายกอบต.แก่งเสี้ยน ได้แจ้งข่าวดีกับในที่ประชุมว่า ทางกองทัพบกได้มีหนังสือออกมาแล้วว่า ขอคืนพื้นที่จำนวน 100 ไร่ บริเวณพื้นที่ทิ้งขยะกลับคืนให้กับทางกรมธนารักษ์แล้ว และเวลานี้กำลังอยู่ตามขั้นตอนของการคืนพื้นที่ทั้งหมด และระหว่างนี้ทางอบต.แก่งเสี้ยนก็ได้ดำเนินการตามขั้นตอน เพื่อขอใช้พื้นที่ดังกล่าว เพื่อกำจัดขยะเก่าทั้งหมดเป็นการเร่งด่วนทันที นายณัชชาบุญชัยอินสวัสดิ์ ประธานกรรมาธิการพร้อมคณะในที่ประชุม ต่างแสดงความยินดีกับข่าวนี้ และต้องขอขอบคุณทางกองทัพบกที่เล็งเห็นความเดือดร้อนของประชาชนอย่างแท้จริง และได้แนะนำให้ทางอบต.เร่งทำหนังสือไปยังกรมธนารักษ์เพื่อขอใช้พื้นที่ด่วน ทางคณะกรรมาธิการก็จะเร่งออกเอกสารไปยังกรมธนารักษ์อีกทางหนึ่ง และประธานกรรมาธิการได้ขอทราบการแก้ปัญหากับทางตัวแทนของจังหวัดกาญจนบุรี ในการแก้ไขขยะแก่งเสี้ยนอย่างชัดเจนว่าดำเนินการเช่นไรต่อไป ร้อยตรีสุภมงคลบูชาเทศ รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีได้ชี้แจงให้กับในที่ประชุมทราบว่า เมื่อวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2566 ที่สำนักงานอบต.แก่งเสี้ยน ได้เชิญหน่วยงานทั้ง 37 อปท.ไปร่วมประชุม เพื่อหาทางแก้ไขปัญหาขยะที่ทั้ง 37 อปท.นำไปทิ้ง สรุปว่าเบื้องต้นมีอยู่ 2 อปท.ได้นำขยะออกไปทิ้งในพื้นที่เอกชน เพื่อลดปัญหา ส่วนที่เหลือยังนำเข้าไปทิ้งยังบริเวณเชิงเขาทองแก่งเสี้ยนอยู่ โดยในที่ประชุมทั้ง 37 อปท.แจ้งว่า หากทางอบต.แก่งเสี้ยน มีวิธีการบริหารจัดการกับปัญหาดังกล่าวเรียบร้อย ทั้ง 37 อบต.จะนำขยะเข้าไปทิ้งยังอบต.แก่งเสี้ยนตามเดิม สำหรับปัญหาขยะในพื้นที่เอกชนที่มีอยู่ ก็ไม่สามารถรองรับขยะที่มีมากทุกอบต.เนื่องจากการกำจัด มีขีดความสามารถในการกำจัด นอกจากนี้หากนำออกไปยังนอกเขตพื้นที่ จะต้องดำเนินการให้ถูกต้อง ซึ่งติดขั้นตอนปัญหาการนำขยะออกไปข้ามเขตมากเช่นกัน และได้ติดตามแก้ไขปัญหาอย่างต่อเนื่อง รวมถึงการขอเครื่องจักรขนาดใหญ่จากหน่วยงานรัฐ เพื่อเข้าไปช่วยเหลือการผลักดันกองขยะที่มีจำนวนมาก ให้สามารถอยู่ในพื้นที่จำกัดต่อไป ส่วนทางเจ้าหน้าที่ หน่วยงานสิ่งแวดล้อมได้แจ้งในที่ประชุมว่า หลังจากมีการเข้าไปตรวจสอบเมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2566 ได้รับทราบข้อมูลว่าค่า COD ค่าอยู่ที่เกิน 3,000 มิลลิกรัมต่อลิตร และที่ไหลออกไปด้านนอกบ่อบำบัดมีค่าเกินกว่า 13,000 มิลลิกรัมต่อลิตร ส่วนค่าแอมโมเนียยังไม่สามารถวัดค่าได้ เนื่องจากอยู่ด้านใต้กองขยะแห่งนี้ ซึ่งก่อนหน้านี้ทางคณะกรรมาธิการได้ทราบว่ามีการคำนวณค่าสารอินทรีย์ในแหล่งน้ำที่อาจจะส่งผลทำให้น้ำเน่าเสีย ส่งผลกระทบต่อสัตว์เลี้ยงและร่างกายชีวิตของประชาชน ซึ่งค่ามาตรฐานเบื้องต้นก่อนหน้านี้อยู่ที่แค่ 400 มิลลิกรัมต่อลิตร ค่า COD อยู่ที่ 1,770 มิลลิกรัมต่อลิตร ซึ่งก็เกินค่ามาตรฐานมากแล้ว สำหรับปัญหานี้ทางนายณัชชาบุญชัยอินสวัสดิ์ ประธานกรรมาธิการได้กล่าวให้ทางจังหวัดกาญจนบุรีเร่งประสานกับสถานที่กำจัดขยะของเอกชน เร่งหาทางนำขยะเหล่านี้ออกไปอย่างเร่งด่วน ก่อนหน้าฝนจะมาถึง ในส่วนระยะยาวหลังที่ทางกองทัพบกได้คืนพื้นที่ให้กับกรมธนารักษ์ ทางอบต.แก่งเสี้ยนกลับไปดำเนินการให้โดยเร็ว เพื่อลดปัญหาขยะเก่าให้หมดสิ้นโดยเร็ว และขยะใหม่ที่เข้ามาขอให้หาทางแก้ไข อย่าได้นำเข้าไปเพิ่มเติมจนกว่าทางอบต.แก่งเสี้ยน จะบริหารจัดการได้เต็มรูปแบบ ค่อยมาว่ากันอีกครั้ง และขอให้ทุกฝ่ายเร่งดำเนินการ ติดขั้นตอนเรื่องใดให้รีบแจ้งกลับมายังกรรมาธิการ เพื่อช่วยประสานงานให้ สุดท้ายคณะจะลงพื้นที่อีกครั้งเพื่อติดตามความคืบหน้าขยะกองนี้ต่อไป ข่าว news24 กาญจนบุรี ปรีชาไหลวารินรายงาน